เกิดอะไรขึ้นครับ
วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ประมาณเที่ยงคืน 10 กว่านาที มีโจรมาขโมยมะละกอค่ะ
พาไปดูต้นมะละกอหน่อยครับ
นี่เลยค่ะ ต้นมะละกอค่ะ ตามมาเลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ ขโมยมาประมาณ 3 ครั้งได้ค่ะ ครั้งแรกประมาณวันที่ 30 มิถุนา ครั้งที่ 2 ถัดมาอีก 1 คืน แล้วก็ครั้งที่ 3 รอบล่าสุดเลยค่ะ วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ แล้วก็ยังมีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ ที่ถูกโจรขโมยเหมือนกันค่ะ
ไปแจ้งความยังครับ
แจ้งมาแล้วค่ะ
มีอะไรฝากถึงโจรไหม
อยากจะบอกโจรว่าแจ้งความไว้แล้วนะ รอตำรวจไปหาที่บ้านได้เลยค่ะ
ครับ